สวัสดีเพื่อนๆชาวรักการทำสวนทุกท่านนะคะ มีเกษตรกรมือใหม่นะคะ ถามว่าชะอมมีกี่ชนิดนะคะ แล้วก็คนที่จะปลูกชะอมแบบมือใหม่เนี่ยควรจะปลูกชะอมแบบไหนนะคะ ชะอมแบบไหนเป็นที่ตลาดต้องการของตลาดนะคะ จริงๆแล้วชะอมนี่หลักๆเขาจะมีแค่2ชนิดนะคะ ที่ขายอยู่ในตลาดนะคะ ถ้าไม่นับรวมชะอมป่านะคะ ก็คือชะอมพื้นบ้านเนี่ยมีชะอมแบบมีหนามแล้วก็แบบไม่มีหนามนะคะ แต่ที่ขายดีก็คือแบบมีหนามนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นชาวสวนที่แบบมืออาชีพเนี่ยจะปลูกแบบมีหนามมากกว่านะคะ เพราะว่าเป็นรสชาติดีเป็นที่ต้องการของตลาดนั่นเองค่ะ ที่ชาวสวนบางคนปลูกชะอมไม่มีหนามก็เพราะว่าการเก็บเกี่ยวมันง่ายนะคะ มันไม่มีหนามตำมือแค่นั้นเองค่ะ แต่ว่ารสชาติก็ไม่ต่างกันมากนะคะ แต่ว่าความอวบความหอมของชะอมที่มีหนามเนี่ยจะเป็นที่นิยมของตลาดมากกว่านะคะ ใครจะปลูกชนิดไหนก็อยู่ที่ดุลพินิจของคนปลูกเพียงเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวในคลิปต่อๆไปนะคะ มัดจะเอาความรู้ดีๆเกี่ยวกับเนี่ยค่ะ การปลูกชะอมยังไงให้ยอดออกเยอะ การปลูกชะอมแบบไหนหลายๆคนถามมานะคะ ใส่ปุ๋ยอะไรยังไงด้วยนะคะ แล้วจะมีเทคนิคและเคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับการปลูกชะอมให้ดูในคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ